สวัสดีครับสาวกคนอ่านนิยายทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนิยายที่เรียกได้ว่า ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลย สำหรับคออ่านนิยายจีนแปลหรือ นิยาย ต่างๆครับ นิยายแนวต่อสู้เนี่ย ผมว่า สองเรื่องที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย ไม่ควรพลาดเลยสำหรับ คนที่เข้าเพิ่งมาอ่านยังไม่เคยอ่านเรื่องพวกนี้หรือว่า คนที่อ่านไปแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลา เข้าสู่เรื่องแรกเลย ผมแบบ จะขาดเรื่องนี้ไปไม่ได้เลย Super God Gene หรือ Super God Gen อะไรเนี่ยแหละ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมชอบ ชอบความ คิดสร้างสรรค์ ของโลกในนิยายเรื่องนี้มาก มันแบบ โอ้มันสุดจริงๆนะ ถ้าคนเคยอ่านเอ่อ Solo Leveling ถ้าคุณเปรียบเทียบแนวคิดโลก ของ Solo Leveling กับ Super God Gen เนี่ย Solo Leveling เนี่ย ผมนึกว่าดีแล้วนะ ดีแบบอารมณ์แบบ Solo Leveling เนี่ย ผมนึกว่าดีแบบ แบบดีแบบเหมือนพล็อตเกิดใหม่ต่างโลกอะ แต่ Super God Gen นี่มันเหนือกว่า Solo Leveling อีกมันสูงไปอีกอะ มันแบบ โอ้ ไม่มีอะไรจะพูดอะ แนวคิดของเรื่องนี้แบบ มันดีจริงๆ <laughs> ต้องต้องต้องบอกว่ามันดีจริงๆนะครับ แต่แอบแอบเสียดายนิดนึงก็คือพล็อตเอ้ยแนวคิด ของ โครง โลกภายใน Super God Gen เนี่ยมันดีขนาดนี้แต่ว่ามันดำเนินเรื่อง ไม่สุดเท่าแนวคิดโครง โครงจักรวาลของ Super God Gen นะครับ มันมันมันก็ดีนะมันดำเนินเรื่องสนุกแต่ว่ามันไม่เท่ากับแนวคิดที่มันสร้างขึ้นมา ตัวนี้เลยแอบเสียดาย ก็ในเรื่องก็จะมีประมาณว่าเด็กหนุ่มหานเซินนะครับ เป็นเด็กหนุ่มที่ พ่อหาย ทิ้งมรดกไว้ที่บ้านแต่ก็โดนญาติขายธุรกิจ เข้ามาอยู่ที่ God Sanctuary ก็คือเป็นมิติที่ มิติเขาเรียกว่า God Sanctuary ที่เป็นมิติที่มนุษยชาติค้นพบเออ แล้วก็พระเอกเนี่ยก็เรียกได้ว่า เป็น พวกที่เข้ามาเหมือนมนุษย์คนอื่น แต่ว่าด้วยความไม่รู้อิโนอิเน่ก็ไปแทงตูดสาวนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ ผมไม่ขอ พูดเยอะ เพราะว่า ไม่ได้จดสคริปต์หรือว่าอะไรมา แล้วก็ดูนานแล้วจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าเรื่องนี้ก็สนุกจริงนะครับ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลย ที่ผมชอบนะเรื่องนี้ ต่อไปเลยครับ ราชาลี้ลับ ผมให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมา แต่ว่าเป็น เป็นเรื่องที่ผมชอบแค่อันดับสองนะครับ มันมันรู้สึกว่ามันดีจริง แต่ว่าผมไม่ได้ชอบมันเท่า Super God Gen เรื่องนี้เนี่ย ผม ผมอ่าน ครั้งแรกเนี่ยผม โอ้โห มัน ขออภัยในคำหยาบนะครับ มัน มันสุดตีนจริงๆอะเรื่องเนี้ย คือผมแบบอ่านนิยายแปลมาหลายเรื่องอะผมไม่ได้ คำว่าหลายเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับคนที่มีเรื่องที่มันดีกว่านี้ ผมก็ขออภัยด้วยละกันที่ไม่ได้เอามาแนะนำแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ดีที่สุด แต่ผมเท่าที่ผมอ่านมาน่ะ เรื่องนี้มันมันสุดจริงๆอะ คือผู้แต่งเนี่ยอาจารย์ผู้แต่งเนี่ยโอ้โห ช่วงแบบ ร้อยตอนสอง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยตอนแรกแหละมันมันอาจจะยังดำเนินเรื่องช้าๆพล็อตเรื่องเริ่มต้นมามันก็แบบธรรมดานะแต่พอกลางเรื่องถึงหลังเรื่องไปเดี๋ยวโอ้โห ผู้แต่งมันคิดได้ยังไงอ่ะต้องต้องแบบอุทานคำนี้เลย มันคิดได้ยังไงวะ มันสุดมากอ่ะ แต่ละ แต่ละฉากที่เข้ามาแต่ละปมที่แก้ไขปริศนา มันสุดยอดจริงๆเรื่องนี้ ต้องแนะนำเลยพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้อย่างมากเรื่องนี้ ผมให้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมาและเป็นอันดับสองที่ผมชอบ เนื้อเรื่องก็จะมีประมาณว่านะ เริ่มต้นมาก็จะเป็นตัวเอกที่ชื่อว่าคลายโมเลตินะครับ ที่เขาไปซื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรของ ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ของขลังของอะไรแล้วก็มาทำพิธีแล้วก็หลุดมาต่าง ต่างมิติก็แล้วกันมาอยู่ในร่างของเออโจหมิงลุยไม่ใช่โจหมิงลุยเนี่ยไปซื้อของขลัง แล้วก็ทำพิธีอะไรเล่นๆแล้วก็หลุดเข้ามาอยู่ในมิติอีกมิติหนึ่ง ซึ่งอยู่ในประมาณ ยุโรป ช่วง ยุคกลางๆที่แบบ กำลังเจริญน่ะพวกใส่สูท ไม่ใช่สิใส่สูทใส่หมวกอะไรน่ะยุคกำลัง เครื่องจักรอ่ะ กึ่งเครื่องจักรกึ่งม้า นั่นแหละ ก็เข้ามาอยู่ในร่างคายโมเลติที่ ดูเหมือนจะฆ่าตัวตายแล้วเขาก็ต้องค้นหาปริศนาว่าเขามาอยู่โลกนี้ได้ยังไงแล้วทำไมร่างเก่าถึงฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้นะครับพล็อตเรื่องอาจจะดูแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่น่าสนใจเท่าที่ควร แต่ว่า กลางเรื่องและ หลังๆเรื่องอะ ท้ายเรื่องอาจจะดำเนินเนื้อเรื่องเร็วนิดนึงถ้าเทียบกับ ต้นเรื่องนะแต่ว่า รับรอง รับรองว่าจะไม่เสียใจที่ได้อ่านเรื่องนี้จริงๆเพราะมันแบบ โอ้มันสุดจริงนะ มันแบบนั่นแหละต้องต้องอย่าพลาด นั่นแหละคือคืออย่าพลาดเลย แนะนำเลยนะสองเรื่องนี้เรื่องนี้อ่านแบบชิลๆไม่ได้เครียดมาก ผมเลยชอบไงผมเลยชอบที่หนึ่งในดวงใจผมเลยเพราะว่า แนวคิด ของจักรวาล ในเรื่องเนี้ย มันสุดตีนจริงๆ <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะครับ เนี่ย มันสุดจริงๆถึงมันจะดำเนินเรื่องไม่ดีเท่าเรื่องเนี่ยเท่าเรื่องราชาเร้นลับเนี่ย แต่ว่าแนวคิดอะใน ในจักรวาลอะในโลกของมันอะ มันดีจริงๆอะผมเลยชอบ แล้วก็มันเป็นโทนสบายๆอ่านซ้ำได้หลายรอบ แต่ราชาเร้นลับเนี่ยพล็อตอาจจะไม่ดีแต่ว่าโครงสร้างในเรื่องเอ่อโครงสร้างโลก โลกของมันอะในเรื่องอะก็ดีเหมือนกันดีไม่แพ้กันเลย แล้วก็ดำเนินเรื่องเนี่ยดีกว่า เรื่อง Super God Gen ด้วยแต่ว่ามันจะออกโทนเครียดๆหน่อยเวลาอ่านซ้ำเนี่ยมันก็แล้วมันก็จะเน้นไปที่เรื่องปริศนา ซะส่วนมากนะครับ เวลาอ่านซ้ำมันเลยจะไม่ตื่นเต้นเท่าอ่านรอบแรกอ่ะ อืม แต่ก็ดีครับแนะนำให้ไปอ่านอยู่ดี <laughs> เนี่ยครับ ก็คงจะมีเท่านี้ครับที่จะมาพูดก็อยากแนะนำให้ไปอ่านจริงๆก็มันแบบมันดีจริงอะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องกลับสวัสดีนะครับ <laughs> ครับ